โอ้ จะแม่นเฮ็ดคัก ไปเล่นตมมาแล้วก็คันบ่คะ เด้ สวัสดีจ้าซะก่อนแล้ว เดี๋ยวยายเอาขนมให้กินเด้อ เนี่ย กินขนมพี่น้อง กินขนมก็เป็น เหลือน้ำอ้อยตัวเดียวพี่น้อง เพราะว่าน้องอ้วนลาวป่วย อ้วนๆ น่ะนางป่วยเจ็บขาลุกบ่ได้ เลยเหลือแต่น้ำอ้อย เกียกขี้ตมมา กินขนมพี่น้อง ขี้ตม กำลังอ้วน เอ้า ได้ยินเสียงแตรรถ กินปาท่องโก๋ กินแล้วก็สิอ้วนเด้พี่น้อง บ่ได้ให้กินซุมื้อดอก มีก็ให้กิน บ่มีก็บ่กิน ส่วนมากก็สิเน้นผัก ความแซ่บ กินแป้งหลายๆ ก็บ่ดี มันสิอ้วน อ้วนเป็นหมู ถอยออกไปก่อน แน่ ไปเฮ็ดเหี่ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวค่ะ ให้ยายกินก่อน หยับออกมาพี้เร็วๆ พี้ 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 เอ้า แน่ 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 ยายกินไส้มัน กินแต่ไส้มัน นั่งกินแต่แป้ง เอาอีกบ่ มีมือคมไว้พร้อมเด้อ สองขาหน้า เหยียบไว้ซะก่อน กินแล้วนอนเด้อ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง บ่มีหมู่ น้องอ้วนป่วยเสียไปแล้ว ก็เลยเหลือแต่น้ำอ้อย กินให้หมดค่ะ นั่นไง กินให้หมดไง กินให้หมดก่อน อันเดียวกัน เอาให้หมดก่อนนะ บ่แซ่บแล้วว่าซั่น น่ะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มใช่ไหม เล่นผู้เดียวบ่มีหมู่เล่นก็มาเล่นนำยายพี่น้อง ลางเทื่อก็มานอนอยู่ข้างๆ ตาก็บ่อยู่ แซ่บหลายบ่ แล่นไปแล่นมา อากาศหนาวคือเก่าล่ะพี่น้อง หนาวมาสองสามมื้อแล้ว มื้อนี้วันที่ 17 ธันวา ฟ้าก็สิแจ่มๆ มีลมแหน่นิดหน่อย แดดก็แจ่ม อร่อยไหม อร่อยไหม เหลือแต่น้ำอ้อย น้องอ้วนนางป่วย เป็นขาลอยลุกบ่ได้ มันเป็นมาสองรอบแล้วพี่น้อง อ้วนๆ นะ ไปไสบัด พอแล้วบ่ อืด ไป พอแล้ว อีกเมนูหนึ่งที่นางมัก ผักอีโตก ลกมาไว้ให้อยู่ในหนอง กินสองรอบแล้วนี่ บ่ทันได้เบิด หักกินเปาะเปาะ ผักอีโตกคนกินก็ได้เด้อพี่น้อง มันสิออกหวานๆ ถ้าเป็นดอกมัน ดอกออกมาสีม่วงๆ ดอกจูมมันก็เอามาลวก เอามานึ่ง เอามากินสดได้เบิด ต้นมันถ้ามันยาวก็เอาไปสานกะต่า นี่เอามาไว้ในหนองนำ ในบ้านพี่น้อง มันบ่งาม ปกติมันก็อยู่เปล่า แซ่บหลายเด้นี่ ผักกระโจก อยู่ไปตามสภาพ เล่นกับยายไปนี่ล่ะ เอื้อยเขาก็ขังไว้ในต่างหาก ย้านมันกัดกัน อยู่คนเดียว ง่อมๆ แล่นอ้อมบ้านอยู่ แล่นไปนอนตมแล้วก็แล่นออกมา กินแซ่บกินนัว กินผักอีโตก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง มื้อใดมันก็เฮ็ด มื้อใดบ่มันก็บ่เฮ็ด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชม ให้กำลังใจ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่พี่น้อง เอาแต่ความสะดวก คันบ่เฮ็ดก็บ่มีหยังเฮ็ด บ่เฮ็ดก็ไปเล่นนำหมู่คือเก่า ก็เลยต้องเฮ็ด บางครั้งตอบคอมเมนต์นานแล้วก็พัก ตอบใกล้สิแล้วก็หาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าจ้า ขอบคุณกำลังใจสำหรับน้องอ้อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า